คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกๆท่านด้วยนะครับก็ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow ต่อเนื่องกันเลยนะครับผมก็สำหรับเกมนี้เนี่ยมาโอ้โหข้ามวันอีกแล้วนะครับผมอัญมณีนะครับการูด้านั่นเองนะครับคนเกมนี้แอดจะบอกว่ามันหลงไปได้ไงนะครับแอดรู้สึกว่าแอดไม่ได้เล่นเลยนะครับค่าย PG นะ ก็เลยเห็นนะครับเลยลองมาดูนะครับมีซื้อมีอะไรไหมเนี่ยไม่มีซื้อแล้วมันเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูก่อนนะครับแอดขอดูก่อน free game Free spin สัญลักษณ์เป็นอย่างนี้เขียนนะครับสัญลักษณ์ Y อ๋อสีม่วงแพงสุดลองมาสีแดง สัญลักษณ์ Y จะปรากฏให้ด้วยช่อง2 3 4 5นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะ ก็ก่อนนอนตอนแรกว่าจะนอนแล้วแหละทุกคนเมื่อกี้ก็ได้เกมเสียเกมนะครับจัด bet 20เลยนะแอดเอง ไม่สนใจไปเลย สีม่วงจะแพงสุดแล้วก็ลองมาสีแดงเมื่อกี้แอดจำได้ ฮะแป๊บเดียวเหลือ100อ๋อมีคูณตรงนี้ด้วยทุกคนเอาแล้ว คูณ3โอ้โห93ครับ เป็นอย่างนี้นี่เอง ถ้ามีตัว Y มันก็จะได้ตัวคูณตรงนี้เก็บให้ครบมันจะเป็นวงกลมๆ พอเข้าใจแล้วทุกคน โหยากเหมือนกันนะถ้าตัวคูณ ต้องได้3ตัว มันถึงจะคูณให้นี่ไง60อุ้ยตัวแพงด้วย พอดีเลย90จัดไป จังหวะต้องให้ได้กันด้วยนะ <laughs> ถ้าอย่างเงี้ย ไม่เคยเล่นเลยอ่ะ พลาดไปได้ไงยังไม่รู้เลยหู เสียดาย อุ้ยอุ้ยอุ้ย free spin เกือบมานะอุ้ย เอาได้ตัวคูณเฉย คูณ3จัดไปครับ165ครับ กดไปเลยโอ้โหรีบไปหน่อยไม่เป็นไร free spin เริ่มมาให้ลุ้นแล้วเดี๋ยวก็จะมาอีกคอยดูเถอะ เรียกเข้ามาเรียกเข้ามา สวยงามครับทุกคน เอาแล้วคูณไปดิ โอ้โหมีมันขึ้นคูณทีละ3เลยนะทุกคน390ครับนี่ไง กำไรเฉยเลย เมื่อกี้มีเห็นคูณ6อ๋อมันเพิ่มทีละ3ทีละ3ไปเลย ที่มีหน้าลายตัวคูณก็ไม่มา นี่แหละครับ ลองเปิดเทอร์โบดูสักทีสิ สวยงาม อีกดอกเดียวมาไหมเอ่ย81ครับ เอ้าคิดว่ามาด้วยนะช่องตัวแพง สวยงามทุกคน คูณไปคูณไปคูณไปขึ้นคูณ6หรือเปล่าโอ้โหคูณ3 303ครับ ให้เราอยู่400กว่าอยู่อย่างนี้แหละ2รอบแล้วนะ2รอบแล้วนะโอ้โหตัวแพง สวยงามอีกอันเดียวโอ้โหไม่มีหน้าลายต่อ228ครับ ตอนนี้เป็น 1,600 แล้วเหรอเล่นไปเล่นมา <laughs> ขึ้นมาได้ไงเนี่ย แป๊บเดียวล่วงลงไป อะไร หน้าลายไม่มาเลยทีนี้ เฮ้ย ล่วงหนักกว่าเดิมนะครับเอ้ย โอ้โห ล่วงหนักเลยอ่ะ เป็น30แล้วกัน เผื่อดวงจะดีก็ได้นะครับ มาคูณเท่าไหร่7 3 21 216ครับ โหตอนนี้จากที่ได้กำไรตอนนี้ลดลงมาแล้วนะครับทุกคน ไม่เคยเล่นเลยอะเกมนี้มันก็น่าจะประมาณนี้แต่ไม่ได้ free spin สักทีอยากจะเห็นเหมือนกันนะครับเอาได้ลุ้นไหมเนี่ย ได้ลุ้นเหมือนกัน มาทีเถอะวะคนตัวเขาให้โอ้โหไม่มายังไง ยังไง ตัวไปดิโอ้โหไม่มาอีก ลุ้นนะครับลุ้นนะครับแล้วก็ลุ้นว่าจะมีต่อไหมเอ่ย มีต่อด้วยครับทุกคนแล้วคูณ6ด้วยครับจังหวะนี้ไม่ต้องรอ free spin ก็แตกได้ครับผม ชึบชึบตวบตวบอีกทีโอ้ไม่มานะคูณ6ที่คนแตกพันเฉย ไม่คิดเลยว่าจะมาเนี่ย โอ้โหเงินรางวัลนะครับ super mega ไปที่ 1,944 ครับทุกคนโคตรมันอีกแล้วครับผม <laughs> จะได้ไปนอนสักทีนะครับตอนนี้คอแหบคอแห้งแล้วเหมือนกัน จัดไป อยากจะเห็น free game เหมือนกันนะครับแต่ตาก็จะปิดแล้วเหมือนกัน โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไม่ไปต่อแล้วไปก่อนดีกว่านะครับทุกคนค่อยเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมอัญมณีค่าย PG นะครับการูด้านะครับผมจบไปที่ 2,600 นะครับรวมทุนนะครับถ้าไม่รวมทุนก็ได้กำไรไปเน้นๆที่ 1,600 บ้านนั่นเองนะครับทุกคนก็ ไว้ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งดำให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันแล้วก็กำลังใจทำคลิปอยู่ตลอดไปนะครับผมกำลังใจใหม่ๆนะครับผมขอคนละ1ใจ1ติดตามก็พอนะครับ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ไม่แน่ใจว่ากี่โมงนะครับก็ประมาณนี้ละกันนะครับทุกคนฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกๆท่านเลยนะครับไว้เจอกันใหม่นะ บายครับ